ช่วงฮา STREET ตอนอาจารย์นุ้ยน้ำเหนียว
เดี๋ยววันนี้นะลูกศิษย์ลูกหาจะมาที่ตำหนักเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับอาจารย์
ดูแลพวกเขาให้ดีด้วยอย่าให้เสียชื่ออาจารย์เข้าใจไหม
ได้ ได้เลยครับอาจารย์
ทำไมหน้าเองหมองๆเหลือเกินว่าพักเนี้ย
ใจแดดดี
ตากแดดเหรอ
ใช่
ไปไหนมา
ไปเที่ยวมา
เหอไม่ได้เหอเป็นเที่ยว
ไม่เที่ยวอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ย นี่อาจารย์
อ๋ออาจารย์อ๋อ
อ๋อ
เออใจร้อนไอเนี่ยสักเสือเพ่นให้ไม่ได้ใจร้อนตลอด นะโมพุทธายะ เอาละเดี๋ยวยังไงดูแลเขาให้ดีนะคนศรัทธาอาจารย์เยอะ
วันนี้คนมาเยอะแน่วันนี้อาจารย์
ศรัทธาหรือว่ามึงจ้างมาวะไอ้พวกอาจารย์งมงายเอ้ย
ปากมาดีจังเนาะ
เฮ้ยปากดีอะไรเฮ้ยมึงเป็นลูกศิษย์อ่ะมึงแน่หรอพุทธคุณอาจารย์มีดีอะไรฮะ
อาจารย์ฉันนี่เก่งเรื่องสักเสกเลขยันหนังเหนียวได้อย่างนี้ไอ้โจ้นี่มาเลยสักมังกรหางอยู่ที่หัวไหล่มังกรพันมาตามแขนเลยหัวมังกรอยู่ที่ฝ่ามือหนวดสักไปตามนิ้วเวลามือกระดิกอุ้ยเหมือนมังกรมีชีวิตสักเสร็จนี่ลูกศิษย์ออสลองของเอามีโต้ฟันโบ๊ะ
ไม่เป็นไร
เหลือแต่หาง
แล้วหัวล่ะ
ลงไปดิ้นในน้ำคำ
อาจารย์เลยเอามาทำแปะซะซะ
โอ้โห มึงอะนิ่งทำไมเล่าเป็นเบ้าหรือมารอดูดน้ำแดงเดียวฮะ
ปากมาดีเลยแจ็ค
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าไปโมโหครับยิ้มยิ้ม
อะไร
เราไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันอย่าดูถูกกัน
อาจารย์หรือมึงจะตัวตัวกู
เฮ้ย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 
ทำไมอะ ไหนลูกศิษย์ไม่เห็นช่วยเลย
พี่ผมพี่ผม
เออ
พี่อาจารย์
เฮ้ยเนี่ยทำไมอะ ทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเอาใจเย็นเอาใจเย็น
ใจเย็นออส
ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม แสดงว่ามึงสักมานี่หว่า
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
เออ
แขนซ้ายสักชาติราชสีห์
เออ
ขาฝาหมึกสักพยัคคีขาซ้ายสักหมีมีกำลัง
เออ
วาอุรักสัพพโมคคลา
เออ
พระขวันปิดตาอยู่ข้างหลังสองสีข้างอัคระนักดังงังหน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
ไอ้น้อย อาจารย์นี่เนี่ย
อ่า
อ่า
เอาไหมตรงนี้กูไหม
เฮ้ย
มามา มามามาเลย
ออดออดไม่เอาออดไม่เอาใจเย็นออดใจเย็น
ออสออสใจเย็นออสออสออส
ออดใจเย็น ออดใจเย็น
ออส
ออดใจเย็นออดใจเย็นออด
ออส
ไม่ไปไหนอ่ะ
อาจารย์
ผมไม่ตายนะตายเลย
ออดอาจารย์ออดยิ้มยิ้มยิ้
ยิ้ม ยิ้ม
ม
เออโอ้ยแหลมเลยออส แจ๋วมาก
เออเออนั่งเนี่ยนั่ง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 ไม่ไม่อย่ามีเรื่องมีราว
อ่ะ อ่ะ ไหว้อาจารย์ซะ
อย่ามีเรื่องมีราวเออ
อ่ะไหว้อาจารย์ครับ
เออ เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยเฮ้ย
มึงจะไหว้กู
บ้าป่ะ
มึงไหว้กูไหมอ่ะเฮ้ยมึงไหว้กูไหม มึงไหว้กูทำไม
เฮ้ยคนเราต่างคนต่างอยู่อย่าลบหลู่ซึ่งกันและกันทำมาหากินก็ทำกันไป
เห็นตำหนักอาจารย์นุ้ยน้ำเหนียวไหม
มึงอย่าไปงงมึงกูเหนื่อยว่ะ
เหนื่อยมาคุยกับผมก่อน
นี่น้ำแดงเนี่ย
เออ
มึงจะไปไหว้มันเหรอ
จะไปไหว้อะดิ อ้าวนี่ของอาจารย์เอากลับเลยไปใส่ไหว้อาจารย์เออ
นุ้ยนุ้ยจานปักอีแจ๊กอะปัก
เฮ้ยเฮ้ยมึงว่าใครปากดีวะ
เฮ้ยใจเย็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโมโหยิง
เออหลบหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวผมขอ
ได้ครับอ่ะก็พี่
โอ้โหกระเถิบไปตรงนู้นเลย
เออ
ออกมานู่นได้ครับ
เออมันแม่ขยับก็ขยับนิดเดียวเอง เอายังไงเป็นยังไงอะไรยังไงมา
วันนี้พอดีว่าผมอยากมาสักกับอาจารย์นะครับ
อยากจะสักอะไรอ่ะมังกรเสือเพ่นหนุมานฉัตรเพชรห้าแถวเอาอะไร
สักคิ้วอ่ะสักคิ้วอ่ะ
สักคิ้วนี่มันต้องนะเมตตามหานิยมนะ
ได้เลย
มาจานมาตรงนี้ตรงนี้
ได้ครับ
ลองดูฮะ
ออสออสไหวไหม
ถ้าผมสักแล้วอ้วกไม่เอา
ออสออสออสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะต้องเสกก็แหละ
ต้องพรมน้ำมนต์แล้ว
นะโมนะโมนะ
อ่า
หายเดี๋ยวนี้เพียง
โอ้
ไอ้สัตว์ต้องเล่นกับมันทั้งวันเลยกูเนี่ย
เอาเป็นว่าผมค่อยมาวันหลังดีกว่า
เอาวันนี้แหละ เองได้วันนี้หันหน้ามา
อะไรยังไม่ได้สักสักข้างเลยคิ้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวทีละข้างต้องใจเย็นๆทุกอย่างมันต้องมีคาถา อ่ะดูสิดีไหม ไม่ต้องพูดอะไรแค่ยักคิ้วผู้หญิงก็ตามแล้ว
จริงเปล่า
ผู้หญิงมาด้านซ้ายยักคิ้วซ้าย มาด้านขวายักคิ้วขวา ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอ้าแถวหยุด
ปากเบี้ยว
สวยงามมากนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าอะไรมันดีขึ้นอาจารย์เย็นลงแล้วจะสักต่อ
สวัสดีครับพี่ดูร้านอะไรก่อนเลยพี่คือตอนเนี้ยต้องบอกว่าตอนแรกร้านเราเนี่ยคนแน่นมากแต่มันมีไอ้พวกที่แบบงมงายมาเปิดร้านข้างๆลูกพี่
ใจเย็นๆไอ้แจ๊คอย่าไปมีเรื่องกับเขารักกันไว้สามัคคีกันไว้
ทำไมเกี่ยวอะไร
อย่าไปมีเรื่องอะไรยังไงซะเนี่ยก็จะบอกให้ว่าร้านสตาร์เวลของเราเนี่ยก็มีสินค้าหรูแข็งแรงทันสมัย high technology ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สกระจกอินฟราเรดหม้อสุกี้บาร์บีคิวหม้อฝาอบหม้อนึ่งเหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่มากๆเขามีบริการส่งฟรีทั่วไทยรับประกันสินค้าให้ด้วยสตาร์เวลสินค้าหรูแข็งแรงทันสมัย high technology
ไม่ธรรมดาดีว่ะเอางี้ตกลงจะแก้ปัญหาไงดีกับอาจารย์ที่มาเปิดร้านข้างๆ
เฮ้แจ็คเมื่อกี้เนี่ยฉันอารมณ์ดีฉันก็อยากจะบอกว่าอย่างเนี่ยอาจารย์เนี่ยเขามาหากินเนี่ยเราก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะฉันก็ศิษย์อาจารย์นุ้ยเป็นไงบ้างอาจารย์หวัดดี
โอ้ จะมาเอาอะไรอีกอะสีชีวิตก็ดีขึ้นเยอะแล้วนี่
จะมาบอกสิ
ว่า
เพื่อนผมที่สักอาจารย์ไปตีลันฟันแทงไม่เข้าเหนียวจริงๆตอนนี้ตายแล้ว
เป็นไรตายอะ
ไส้ติ่งแตกตาย
ไส้ติ่งแตกตายได้ยังไง
หมอผ่าตัดไม่เข้า
มีดเฉือนไม่ลง
ครับ
อาจารย์
เออ
อีกนานไม่ก็หมึกจะแห้ง คิ้วอาจารย์จะไหลเข้าตาผม
มันไหลแล้ว
เดี๋ยวไปลบออกได้เดี๋ยวอาจารย์ลบให้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
นั่งตรง
ไม่ไม่
กราบค่ะอาจารย์คะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งเห็นไหมเนี่ย
เห็น
ลูกค้าไฮโซของอาจารย์มาเห็นไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาเก้าอี้มานั่ง
โหก็ไม่บอก
ดีๆ
ไหวไหม
เอ๊ะ เอามาให้เขานั่งไม่ใช่มึงนั่ง
อะไรอ่ะ ไม่บอก
เออเชิญก่อนครับ คุณนาย
อาจารย์ค่ะอาจารย์ช่วยหนูด้วยอะค่ะผัวหนูอะค่ะช่วยผัวหนู
หัวหนูเป็นอะไร
โดนของแน่ๆเลยอะค่ะคือวันดีคืนดีนี่ก็ชักไม่มีสาเหตุเลยค่ะ
เขาชัก
อ้าวนี่ไงเห็นไหมคะโอ้ใจเย็นค่ะผัวค่ะ
เขาชักอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่า
ทุกเช้าเลยอะค่ะใช่ค่ะ
ทุกเช้าเลยเหรอ แล้วเวลาเขาชักเนี่ยหนูเห็นเขาชักไหม
ค่ะ คือถ้าชักบนเตียงหนูก็อยู่ด้วยอะค่ะแต่บางทีเนี่ยเขาก็เข้าห้องน้ำแล้วชักอยู่คนเดียวเลยอะค่ะหนูไม่ชอบที่เขาชัก
เอายังเอายังเอายัง
ผัวค่ะ
โอ้มันจะ
ช่วยด้วย
เริ่มจากมือเกร็งก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวเกร็ง
ค่ะ
แสดงว่าไม่ใครก็ใครเนี่ยต้องไปโดนของมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีให้
ค่ะ
หนูเป็นเมียเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์ รู้สึกเป็นไงตอน อ่ะเดี๋ยวนะอ๋อ อาจารย์รู้แล้วเสียงหนูเนี่ยนะไปสะท้อนส่วนประสาทของเขาเบาเสียงลงมานิดนึง
อ๋อได้ค่ะ
คลายอาการชักเขาลงมา อ่ะ
เออ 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 เออ
เอ้ยอันนี้เลยชอบอันนี้เลยชอบ อันนี้ชักแบบอันนี้จะชักแล้วอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ของดีกลับไปบ้านข้าวสารเสร็จ
นี่เพิ่งเคยเห็นเสกสะพายย่าม
โอ้เสก
เด็กทำไมมาช้าเหลือเกิน
พอดีผมเดินทางมาด้วยมอเตอร์ไซค์รับจ้างฮะมาลงที่พันทิพย์ฮะผมไปเจอแม่ผมผมรู้สึกเหมือนสิบสี่อีกครั้งในขณะที่ฝนตกที่หน้าต่างขณะที่ผมเดินเดินอยู่ผมสะดุดบันไดเลื่อนแม่ผมถามว่าเป็นอะไรไหมผมบอกไม่ต้องห่วงฉันแค่นี้ไม่ตายหรอกเธอและผมก็นำมาหาอาจารย์ผมรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะฮะ
เอ้ยข้าวสารอาจารย์อยู่แล้ว ข้าวสารน่ะอยู่ เอามาเปล่า
มาฮะ
เออเท่านั้นแหละ กูไม่ได้อยากรู้มึงไปไหนมา
อ้าวอาจารย์นุ้ยขอเวลาให้พี่เสกเราอีกสักนิดไม่ได้หรอคะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.